สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ทางช่อง YouTube คือเก่าคือเดิมพี่น้อง วันนี้กลับมาพบกับบจิตคือเก่าอยู่ที่ช่อง YouTube สายลมถิ่นเซโน Channel เนาะพี่น้อง วันนี้เป็นวันเสาร์พี่น้อง กำลังกินข้าวเนาะพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนะกินกับตำบักหุ่งนะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้อง ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้องเนาะ <laughs> อาจจะบแดงไปนะมันแบบ บักหุ่งอ่ะ นะ นี่เป็นโหระพา ที่แบบแซ่บๆอร่อยมากนะพี่น้องนะ อืม อือหือ อาหารบ้านเฮาพี่น้อง เนาะ อืมเป็นตำบักหุ่งแล้ว กับข้าวปุ้นมาจิตกินกับข้าวปุ้นเนี่ยพี่น้อง ข้าวปุ้นอันนี้มันจะเป็นลา ยาวๆเลยพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเนาะ ข้าวปุ้นเนาะ น้ำมันจะออกมาทางนี้ มาจิตจะบ่ได้ตำใส่พี่น้องจะ เอามาจำเอาน้ำมันน้ำ มันก็น้ำมันกระถือน้ำพี่น้องเนาะ จะมีน้ำเลยพี่น้องเนาะมาอันนั้นคือคุยอีกทีก็ หม่ำเลยนะเนาะ อืมอืม มันจะเป็นหมูหุงตำข้าวปุ้นนะเนาะ จะตำหมูหุง คุยกับน้ำ น้ำมันโบราณอะไรพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้อง อร่อยมากๆเลยแซ่บหลาย อือหือ จากที่ขึ้นตายแต่หน้าก่อนเนาะ คลิปมาแต่หายแต่หน้าแล้วก็กินตำหุงต่อ <laughs> ตอนเที่ยง อืม อืมอืม กับข้าวเหนียวสดๆร้อนๆเนาะ จิ้มน้ำมันน้ำมันก็บุคมีนะมันอยู่เบื้องนี้นะ อืม อือหือ อืม คุยเป็นคุยพี่น้องเอ้ย วันนี้ อืม นี่น้อง ความแซ่บความนัว เดี๋ยวแมงวันมาตอม อือหือ มาพี่น้อง อันนี้จะเป็นเนี่ยเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะเอามาคลุกเลยพี่น้องเนาะ คลุกกับตำบักหุ่งเรียบร้อยแล้วน้ำมันจะมี อือหือ ตำบักหุ่งกับเอาข้าวปุ้น <laughs> ธรรมดาตำใส่กันก็ได้พี่น้องแต่บางทีบ่ตำใส่กันเนาะ กินต้องหาข้าวปุ้น มาแก้มเนาะว่าไง ตำข้าวปุ้นเออครับตำบักหุ่งแก้มข้าวปุ้น <coughs> นั่นเอง อือหือ อืม ตำบักหุ่งแก้มข้าวปุ้นพี่น้อง กินข้าวปุ้นหลังกินตำบักหุ่ง แซ่บมากเลยพี่น้องนะกินคำใหญ่ๆพี่น้อง อือหือ อืม มาพี่น้องมา อืมพี่น้องมา แมงวันกระลายได้พี่น้องเลย ปึ๊บนี่ ปึ๊บ อืมอืม มาพี่น้อง กินด้วยกัน กินด้วยกันแซ่บด้วยกันพี่น้อง <coughs> สมัครครับ อืมอืมเนาะ น้ำมันหู มาทุกคน กินด้วยกัน แซ่บนัววันนี้พี่น้อง เผ็ดเผ็ด อ่า กินกับข้าวเหนียวบ้านเฮาเนาะ ฟังเสียงหยำก็หูพี่น้องเนาะมันแซ่บสำไร <laughs> แก้มขับปุ่น แซ่บทุกคน อืม อืมแมงวันกันมาแล้วเนาะ มันนัวเนาะ มันนัวแมงวันเลยชอบ มันเลยมัก อืม อาหารแบบบ้านๆแบบนี้สมองหุ่ง ข้าวเที่ยง อืมอืม อืม แมงวัน อืมพี่น้อง แกบเลยขับปุ่น อืม เห็นบ่ทุกคน แก้มด้วยข้าวปุ้น อืม แซ่บมากพี่น้อง อร่อยจริงๆ อืมอืม อืมอืมอืม อืม แก้มข้าวปุ้นเนาะ ข้าวปุ้นนี่บริตำใส่เลยพี่น้องเนาะเอามาแปะไว้เลยครับ ยิบเอา ตึกแซ่บ โอ้โหพี่น้อง เสียข้าวเบอร์นี้พี่น้องเนาะถ้าเบอร์เด้อ อืมเบิดเลยเนาะ หลมปากเลยพี่น้อง อืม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  ร้อนเหมือนเดิมทุกคน กินแบบเผ็ดๆนัวๆนะมันร้อนพี่น้องมากะ มันแซ่บ อืม เนาะ อือหือเบิร์ดน้องเลย นิดนึงเนาะ อิ่ม อิ่มพอดี แซ่บมากเนาะหมดเนาะ นิดหนึ่ง กินคนเดียวแซ่บคนเดียววันนี้ทุกคน ที่ได้อย่าลืมพี่น้องเนาะ อย่าลืมพี่น้องท่านใดที่เข้ามาติดตามชมคลิปคลิปนี้แล้วก็อย่าลืม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวจิต จากสองสายลมทินเชโนชาแนลพี่น้อง จะได้กันแนวเนาะนะบอกขอบใจทุกๆการติดตามชมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปกิน ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปยังฝากพี่น้องติดตามในพี่น้องเนาะเพราะช่องคอมจิตก็เป็น อ่าคอนเทนต์เกี่ยวกับ กินเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะพาเที่ยวพามวนพาแซ่บไปต่างๆนานานะพี่น้องเนาะ ไลฟ์สไตล์ by สายลมพี่น้องจะได้ก็อย่าลืมติดตามกลับมาแล้วก็อย่าลืม ช่วยเป็นกำลังใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับบ่าวจิตหน่อยพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สิได้จบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย